สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อนางสาว saowaluck sangchawee ชื่อเล่นชื่อกระต่าย ครูสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นรอบตัว และส่งผลกระทบต่อปัจจุบัน เหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นรอบตัว และส่งผลกระทบต่อปัจจุบัน ตัวอย่างเช่น ในอดีตนั้นยังไม่มีสะพานลอย และผู้คนข้ามถนนโดยใช้ถนนโดยไม่ได้ขึ้นสะพานลอย และถูกรถชน ผลที่กระทบต่อปัจจุบันคือ ในปัจจุบันมีการสร้างสะพานลอยเกิดขึ้น ให้ผู้คนได้ใช้สะพานลอยในการข้ามถนน โดยที่ผู้คนจะได้ปลอดภัย และไม่ต้องเสี่ยงโดนรถชนอีกต่อไป ในอดีต บ้านเรือนสร้างในพื้นที่ต่ำ และน้ำได้ท่วมบ้านทุกปี และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับปัจจุบันคือ ยกพื้นบ้านให้สูงขึ้น เพื่อที่น้ำจะได้ไม่ท่วมบ้านอีกต่อไป ในอดีต ผู้คนมีการใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการกักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อที่จะนำมาใช้ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า และผลที่กระทบต่อปัจจุบันคือ บ้านเรือนของผู้คนมีไฟฟ้าใช้ ต่อมาครูจะมีคำถามมาให้นักเรียนคิดกันนะคะ นักเรียนลองสังเกตภาพในคลิปวิดีโอนี้ดู และนักเรียนช่วยกันคาดการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น และผลของเหตุการณ์นั้นจะทำให้เกิดเหตุการณ์ใดต่อไปค่ะ นักเรียนสามารถกดสต็อปเพื่อสังเกตดูภาพในคลิปวิดีโอนี้ และตอบคำถามได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาเฉลยคำถามจากภาพที่แล้วกันนะคะ คำตอบของคำถามจากภาพที่แล้วคือ เด็กในภาพวิ่งชนครู แล้วทำให้สิ่งของที่ครูกำลังถือมานั้นหล่น และเด็กอาจจะหกล้ม และทำให้เป็นแผลถลอกหรือฟกช้ำได้ค่ะ นักเรียนมีใครตอบคำถามถูกบ้างคะ ถ้านักเรียนตอบถูก หรือว่าตอบได้ใกล้เคียงกัน ถือว่านักเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้บทเรียนของเรามีเพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียนอย่าลืมดูคลิปวิดีโอ และในวิชานี้ครูมีใบงานให้ทำด้วยนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานส่งครูกันนะคะ สวัสดีค่ะ